หน้าร้านหจกมงคลคอนกรีตนะครับ พรหมบุรีโรงช้างใช่ไหมครับ โอ้ กินมาฝั่งหนึ่งเลยนะครับถนนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ โอ้เป็นทุ่งเลยนะครับ น้ำน้ำเยอะจริงๆท่วมแล้ว การจราจรต้องใช้ไหลทางนะครับ ฝั่งเดียวเลยนะครับเหลือฝั่งเดียว น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนนะครับ ทราบว่าท่วมแบบฉับพลันด้วยนะครับ มีหลายครอบครัวนะครับที่ไม่ทันได้เตรียมตัวหรือว่าเตรียมตัวไม่ทันเก็บของไม่ทันนะ ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย เนื่องจาก ผนังกั้นพังนะครับ น้ำก็เลยเข้าแบบรวดเร็วเลย น่าเห็นใจ โอ้ยาย พายเรือไปไหนครับยาย หนักเลยนะครับ กรมทางหลวงนะครับออกมาให้บริการ บรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโรงช้างนะครับ โอ้แย่เลย สวัสดีครับผมเรียบร้อย อืม วัดพระนาม กรเยซูนะครับสิงห์บุรี โรงเรียนพระเยซูนะครับ ท่วม ทุกภาคส่วนนะครับก็ เร่งให้การช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับ ในพื้นที่ตำบลโรงช้าง อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี โดยรวมแล้วเป็นเป็นวงกว้างเลยนะครับ หลายหลังคาเรือนเลย เมื่อประมาณ สักสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เชื่อไหมครับในอำเภอพรหมบุรีเนี่ยมี มีชาวบ้านได้รับผลกระทบนะแค่สองหมู่แค่นั้นเอง มีเป็นหมู่สามกับหมู่หกตำบลพระงามอำเภอพรหมบุรีนะครับ รู้สึกจะมี แค่แปดครอบครัวนะครับ ที่ได้รับผลกระทบ เป็นวงแคบๆ แต่ตอนนี้ครับ พรึบมาพร้อมกันเลยผนังกั้นเขื่อนแตก เป็นหลักร้อยครับ กี่ร้อยครอบครัวแค่นั้นเอง อ่ะตรงนี้น้ำอยู่ รุ่งอรุณฟิชชิ่งพาร์ค รุ่งอรุณรีสอร์ทนะครับ ก็ยังทำการโอ้โห สูบน้ำออกเป็นอยู่ตลอดเวลานะครับ น้ำมีกลิ่นแล้วนะครับมีกลิ่นเหม็นแล้ว จากเศษพืชเศษหญ้าเน่านะ เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางด้านหลังนะครับทางเข้าอำเภอด้านหลังจะเดี๋ยวข้างหน้าจะต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็น ระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันในขณะนี้นะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับห้าโมงเย็นนะครับ ทางฝั่งนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับ เร่งทำผนังกันนะครับ สู้ๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ปริมาณน้ำ ฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็ ก็ยังวิกฤตอยู่นะครับ ไหลซึมออกมาตลอดเวลา ทางเทศบาลก็ก็สูบกลับคืนแม่น้ำนะครับ ถึงแล้วครับอันนี้อำเภอพรหมบุรีนะครับที่ทำการอำเภอพรหมบุรีที่ว่าการนะครับ อันนี้เป็นสถานีตำรวจภูธรพรหมบุรี ในส่วนราชการยังยังไม่ท่วมนะ